สามสิบ นาทีต่อไปนี้ True Insider Weekend จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนดังที่มีเรื่องเด็ดประเด็นร้อนมากมาย จนคุณผู้ชมต้องหยุดกิจกรรมต่างๆ และฟัง สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ True Insider Weekend นะครับ วันนี้ผมเลียวพุทธดูแลคุณผู้ชมแต่เพียงผู้เดียว เพราะว่าพิธีกรคู่ของผมเนี่ยนะฮะเธอขออนุญาตลากิจนะครับ ไปทำธุระกับสามีที่ต่างประเทศนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับความพิเศษ ของรายการของเราก็ยังคงอยู่เช่นเคยนะครับพร้อมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษที่ผมบรรจงเชิญมาร่วมกันนั่งพูดคุยกับเราที่นี่นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมผมจะมีโอกาสได้เปิดห้องรับแขกของเราที่นี่เนี่ยต้อนรับ แขกรับเชิญของผมคนนี้นะฮะซึ่งหลายๆคนมองเธอว่าเธอเป็นสาว สองพัน ปีนี่กาลเวลาทำอะไรเธอก็ไม่ได้มาพร้อมๆกับซิกแพคแล้วก็หน้าท้องแบนราบเสมอนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าปัจจุบันนี้ยังซิทอัพวันละสองร้อยครั้งอยู่หรือเปล่านะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตของเธอนะครับรวมถึงผลงานล่าสุดที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ Halo Productions แล้วก็ True Visions ด้วยนะครับใน AF12 The Series เกาะคนกล้าเกมล่าฝันนะครับคนที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี่คือคุณแคทรียา อิงลิชนั่นเองนะฮะเธอจะเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าอดใจรอสักครู่นะครับในช่วงหน้าของ True Insider Weekend สักครู่ครับ มีคนพูดเยอะว่าพี่แคทติด
ไม่ยอมไม่ยอมเลยจริงๆ คือการที่เราเสียคนสำคัญในชีวิตไป กลายเป็นโรคซึมเศร้าแล้วแบบแบบปิดทุกอย่าง
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับคุณผู้ชมของรายการ True Insider Weekend แขกรับเชิญของผมนั่งอยู่ที่นี่แล้วสวัสดีครับพี่แคท
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อืมเป็นไงบ้างสบายดีป่ะฮะ
สบายดีค่ะ
เหมือนผิวแทนขึ้นมา
เออชอบ
ไปไหนมา
<laughs> เปล่าค่ะ ขี่มอไซค์
จริงเหรอจริงอ่ะ ช่วงนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เหรอ
ช่วงนี้ขี่มอไซค์อะค่ะก็เลย
มอเตอร์ไซค์หมายถึงบิ๊กไบค์อะไรเงี้ยเหรอ
พยายามอยู่ <laughs> คือเอาบิ๊กไบค์ไปล้มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แบบก็เลยแบบตอนนี้ขี่สกูตเตอร์เล่นไปก่อน เพราะว่าแบบ มันเหมือนแบบพอล้มแล้วขาดความมั่นใจ
เดี๋ยวดิไม่ไม่เจอกันสักพักแล้วนะนี่นี่เริ่มขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว
อ่าฮะ คือชอบตั้งแต่ จะบอกว่าวัยรุ่นตอนนี้ไม่ <laughs> ไม่ยอมไม่ยอมแล้วว่าแก่ตอนนี้
เออ
<laughs> ไม่ก็คือชอบชอบมอเตอร์ไซค์ใหญ่มันมันนานมากแล้ว ก็เลยแบบว่าพอมีโอกาสตอนนี้นี่คือแบบ คือโหนผ้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือแบบจะจะจะทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย
เออโหนผ้าไปแล้ว
ก็เลยแบบเออ อะไรที่มัน ที่มันติดดินหน่อยก็แล้วกันแต่อาจจะลดผลนิดนึงก็อ่ะโอเคก็
จริงเหรอนี่เซอร์ไพรส์เนี่ย
<laughs> ชอบชอบ
แล้วแล้วแล้วมันเป็นรถประเภทไหนครับรถสปอร์ตหรือว่าแบบเป็น
ตอนแรกก็ชอบรถสปอร์ต
cruiser
แต่ว่าตอนนี้นี่คือชอบคลาสสิกอะค่ะ ก็คือเป็นรูปทรงใหม่แต่ว่ารูปทรงคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นรถใหม่ อ๋อ อ่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่สาวๆก็จะชอบสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบ
อืม
เราก็นะ เราอายุปูนนี้แล้วสปอร์ตมันก็
พูดอะไรไปนู่นก็ดูก็เหมือนเดิมเลยนะ
เอาเป็นว่า คลาสสิกกันละกัน
อืมอืมขี่มอเตอร์ไซค์เก่งๆเร็วๆจะได้ไปเที่ยวบ้างผมว่า
ใช่ ใช่เนาะ
ผมว่ามันเป็นวิธีปลดปล่อยที่ไม่เลวเหมือนกัน
จริงจริง
เออแต่ก็ต้อง safety ดีๆนะ
แต่ต้อง safety เพราะว่าแคทก็ไปแคทไปเรียนมาเหมือนกันค่ะก็ไปเรียนไปเรียนมาเหมือนกันคือเราต้องเรียน
อ๋อเหรอฮะ
safety คือไม่ใช่อยู่ดีๆแบบเฮ้ยฉันอยากขี่ขี่ไปเลยไม่ใช่คือมันจะมีอะไรเยอะมากคือแบบถ้าเกิดว่าเราต้องเบรกกระทันหันหรือเราจะต้องหลบหรือเราจะต้องอะไรอย่างเงี้ยมันมันหลายๆอย่างมากคือแบบบางคนเขาก็แบบเบรกไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันจะต้องรู้วิธีที่แบบ safe สุดสำหรับตัวเราเวลาที่เราอยู่บนมอเตอร์ไซค์
อืม
เพราะฉะนั้นคือเราต้องเรียน
นั่นคือ hobby แล้วก็ตอนนี้ก็คือทำงานทำงานอยู่ล่าสุดเนี่ยเท่าที่พูดรู้ก็คือเล่นเอ่อ
จ้ะ
AF สิบสอง The Series
ใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมใช่ไหมเอ่อถ่ายไปได้เยอะยังฮะ
เออก็น่าจะประมาณครึ่งเกินครึ่งแล้วล่ะค่ะเพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยตอนตอนที่ AF สิบสอง เอ่อเริ่มเขาก็เชิญให้ไปเข้าบ้านแล้วก็ไปพูดคุยไปให้คำแนะนำน้องๆอะไรเงี้ยก็ได้ไปแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็บอกว่าเออขอเป็นกรรมการรับเชิญอะไรเงี้ยเป็น commentator รับเชิญ
อ๋อ
เรื่องการเต้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยอ่ะสุดยอดแซ่บจริงๆอยากขึ้นไปเต้นด้วยเลย เออแค่นี้มันมีแบบเป็นซีรีส์สั้นๆเล่นไหมแค่ก็ก็ได้คือลักษณะเป็นยังไงเขาบอกก็เหมือนแบบคล้ายๆเดอะแบบพวก Survivor อะไรอย่างเงี้ยให้น้องๆ เอ่อไปแบบเหมือนติดเกาะแล้วก็แบบแคทก็จะเป็นคนที่ตั้งโจทย์ว่าน้องๆจะต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณไม่ได้เล่นเป็นชาวเกาะใช่ไหม
No ค่ะ
อ๋อถึงว่าดิ
จริงๆแล้วจะเหมือนทหารหญิงเลยนะคือแบบว่าคือแบบคือดุอ่ะอืม
<laughs> อ๋อเอาเหรอ อ่า ก็เหมือนตัวจริงวะ
อืมตัวจริงไม่ดุนะ
เอากลับมาพูดถึงเรื่องของบทบาทที่ได้รับใน
ค่ะ
เอ เอฟ สิบสอง หน่อยนะฮะไอไอซีรีส์เนี้ย
จ้ะ และเป็นเจน
เอ่อเป็นไงยากไหมเจน
เออมันจะยากตรงที่ว่าจะต้องดุ คือพอ คือจะไม่ไม่ได้สังเกตว่าเวลาที่แบบแค่อมยิ้มก็ดูหน้าแบบใจดีแล้วอะ
อืม
คือแบบตอนที่เล่นอยู่ก็แบบก็คิดว่าแบบเอออมยิ้มแบบว่าอืมแบบแบบเจ้าเล่ห์นิดนึง คือแบบมีมีความรู้สึกว่าเออเราแบบเจ้าเล่ห์นิดนึงแล้วนะแบบแบบแบบคือแบบยิ้มแบบร้ายๆอะไรเงี้ยแต่พอดูในจอ พอยิ้มปุ๊บเนี่ยเฮ้ยแบบคือคุยกับผู้กำกับผู้กำกับก็บอกเหมือนกันว่าแบบ แคทมัน พอยิ้มแล้วมันใจดี <laughs> ก็เลยแบบโอเคถ้าอย่างนั้นต่อไปนี้ห้ามยิ้ม
<laughs> อ่า
มันก็เลยลำบากเพราะเป็นคนที่ติดยิ้มอยู่แล้วไงก็เลยแบบพอพอเล่นก็คือจะต้องดุแล้วหน้าขรึมอย่างเดียวคือห้ามยิ้มห้ามอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอเขาบอกให้อมยิ้มนิดนึงแล้วก็
อ๋อ
ตายแล้วจะอมยิ้มยังไงให้มันดูดุดีอะอะไรเงี้ย
เออ
มันก็ยากตรงนั้นแค่นั้นเอง
เป็นคนไม่ค่อยดุเนาะ
ไม่ดุ
อืมอ่ะแล้วเป็นไงเห็นน้องๆเขาบอกว่าต้องไปลุยต้องไป ปีนเขาต้องอะไรเงี้ย
น้องๆอ่ะจะลำบากกว่าเพราะว่าคือพอมีโจทย์ให้น้องๆต้องแบบวิ่งในป่าจะต้องลุยโคลนลุยน้ำลุยอะไรอย่างเงี้ยน้องๆจะลำบากมากกว่า
อ๋อเหรอ อืม
ก็ไม่ได้ลุยกับน้องๆ
อื
แต่ผู้กำกับบอกว่าพี่คะถ้าเกิดจะให้ลงทะเลลงไหมได้
ม
ลงจริงอ่ะได้ ยังไม่เห็นได้ลงสักที
อ้าว ก็ถามทำไมเนี่ย
ไม่แน่ยังถ่ายอยู่อะค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือแบบไม่แน่อาจจะได้ลงทะเลกับน้องๆด้วย
อ๋อ เกาะไหนฮะที่ไป
เอ่อตอนนี้คือถ่ายแถวสระบุรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแถวนั้นยังค่ะยัง
อืมยังไม่ได้ออกทะเล อื
ยัง
มหลังจาก AF12 ที่กำลังทำอยู่เนี่ยจะทำอะไรต่อจะมีงานเพลงอีกไหม
อืม อยากทำค่ะอยากทำเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งตอนที่คุณพ่อเสียตอนนั้นก็กำลังจะทำเพลงอยู่แต่ว่า
อืม อืม
พอช่วงนั้นมันมีความรู้สึกไม่มีอารมณ์ที่อยากจะ ทำเพลงหรือแบบมันมันไม่ได้มีอารมณ์ที่แบบว่าจะมานั่งคุยกับโปรดิวเซอร์ว่าโอเคเราอยากได้เพลงแนวนี้เนื้อเพลงแบบนี้คือมัน มันซึมมาก แล้วจริงๆแล้วไอ้ความโลกส่วนตัวของแคทนี่คือมันมากขึ้นเยอะเพิ่มขึ้นเลยแหละ
อืม
คือแบบกลายเป็นว่าแบบไม่ค่อยออกไปไหนไม่ค่อยสังสรรค์ไม่ค่อยอะไรกับใครจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็น
อืม
คือมันมันมัน
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
คือ ไม่รู้มันมันทำให้คือจริงๆมันทำให้ชีวิตของแคทเปลี่ยนไปเยอะ
เหรอ
กับการที่แบบไม่ค่อย ไม่ไม่ค่อยแบบ คือจากที่ไม่ค่อยโซเชียลอยู่แล้วอะยิ่งถอยออกมาเลยอะคือยิ่งแบบยิ่งไม่โซเชียลเข้าไปใหญ่เลยอะ คือ
ตั้งหลัก
มัน ไม่รู้เพราะอะไรมันไม่ไม่อยากจะเรียกว่าโรคซึมเศร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันมีความรู้สึกว่ามันมีแต่คนบอกว่าเนี่ยแบบคือการที่เราเสียคน สำคัญในชีวิตไปปุ๊บเนี่ย มันไม่มีวันที่เราจะ หยุดความ
สูญเสียหรือเสียใจ
สูญเสียใช่ มันจะอยู่กับเราตลอดเวลามันจะอยู่กับเราตลอดตลอดไป แต่ว่าเราต้องเราต้อง เหมือนแบบเรียนรู้กับ แบบใช้ชีวิตกับมันให้ได้อะไรประมาณเนี้ย คือมันไม่ได้ถึงกับ กลายเป็นโรคซึมเศร้าแล้วแบบแบบปิดทุกอย่างไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่า คือมันทำให้แคทนิ่งขึ้นเยอะ
อืม
มากจากการที่แบบเอ้ยแบบร่าเริงสนุกสนานอะไรอย่างนี้มันแบบ ชีวิตของเรามันมีอยู่แค่นี้จริงหรอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามัน นิ่งเยอะนิ่งขึ้นเยอะ
แต่ว่ามันมีคนพูดเยอะว่าพี่แคทติด จะเถียงไหม
ว่าจะมันมันไม่ได้ติดหรอกแต่มันโลกส่วนตัวสูง <laughs> จะเป็นลักษณะอย่างนั้นมากกว่า
เออเออเออทำไมแล้วทำไมทำไมทำไมถึงทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ
มัน มันคือ ไม่รู้สิเป็นคนที่ อาจจะด้วยการที่เราเข้าวงการมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเราต้องการ โลกที่เป็นของเรา มากขึ้นเพราะว่ามันเหมือนชีวิตของเราอยู่ แบบ อยู่แบบเป็น
อืม
Public
อยู่ข้างหน้าตลอด
มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมีความรู้สึกว่า ในเมื่อเรามีชีวิตตรงนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ชีวิตส่วนตัวของของแคทนี่กลายเป็นว่าแบบ ขออยู่แบบส่วนตัวมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยู่บ้านก็แบบนั่งดูทีวีอ่านหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ จะเป็นคนที่ไม่ค่อยโซเชียลด้วยเพราะว่าการทำงานหน้าที่การทำงานของเรามันก็เป็นการที่เราต้องโซเชียลมากๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนี่คือชีวิตส่วนตัวของแคทจริงๆเนี้ยมันจะกลายเป็นแบบค่อนข้างปิดแล้วแบบ
อืม
โลกส่วนตัวสูงอะ
แล้วเป็นคนขี้ลืมเหรอเห็นมีคนเคยบอก
เอง <laughs> เป็นคนขี้ลืมมากคือแบบคือบางครั้งแบบลืมจนแบบบางทีแบบ
<laughs> ขนาดไหน
เมื่อวานทำอะไรอ่ะ เมื่อวานซืนทำอะไรอ่ะคือแบบ เป็นคนที่แบบสเปซมากๆคือแบบ เอออะไรก็ไม่รู้บางทีเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคือแบบเป็นคนที่อาจจะแบบ
เออเออเออ
สมาธิสั้นหรือแบบความจำสั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นคนขี้ลืม
ครับ แล้วเวลาที่รู้สึกแย่ๆหรือว่ารู้สึกเอ่อ ไม่อยากจะโซเชียลหรือว่าอยากจะมี space ส่วนตัวเนี่ยมันมีที่ไหนไหมที่ เฮ้ยต้องเป็นที่เนี่ยไป
ดีที่สุดก็คือบ้าน
อยู่บ้าน
อยู่ดีที่สุดคืออยู่บ้านเพราะว่าออกไปก็เจอคนละ
เหรอ อืม
ออกไปก็ คือไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเป็นยังไง บางทีก็แบบเพิ่งร้องไห้มาตาบวมตาแดงจมูกแดงอ้าวคุณแคท เป็นไรหรือเปล่าคะอ๋อไม่เป็นไรค่ะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
<laughs> ก็ต้องถ่าย
ได้ค่ะ อย่างนี้คือแบบ
<laughs>
คือมันก็เลยแบบว่าถ้างั้นอยู่บ้านไปเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมัน
เออเข้าใจฮะ
มัน ไม่มีใครรู้หรอกคนภายนอกเขาไม่รู้หรอกว่าชีวิตของเราเป็นยังไงหรือเราผ่านอะไรมาหรือแบบ ความรู้สึกของเราเป็นยังไงนะเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยเราไม่สบายหรือเรา เศร้าหรือเราอะไรก็แล้วแต่คือ ไม่มีใครรับรู้ไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นนี่คืออยู่บ้านดีกว่าถ้าถ้าถึงเวลานั้นอยู่บ้านดีกว่า
เออเข้าใจละเนี่ยนะคุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าตัวเองไม่ติสจริงๆอาร์ติสป่ะเนี่ย
นิดหน่อยอะ
นิดหน่อยใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นเอ่อ คงไม่ชอบอะไรแบบที่คนอื่นเขาชอบกันเยอะๆแน่ๆเลยใช่ปะ
โลกส่วนก็นี่แหละโลกส่วนตัวสูงมั้งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เหรอ
อย่างเพื่อนๆคนอื่นเขาจะโซเชียลกันมากๆเลยอย่างแบบในกลุ่มสองพันสองอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเฮ้ยเนี่ยไปช้อปปิ้งเฮ้ยไปห้างไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาไปเถอะ
อืม เออ
ไม่ไปไม่เอาเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโพสต์รูปกันเยอะมากแค่ก็แบบคือแบบส่งรูปใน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 กลุ่มเยอะมากแค่ก็แบบ
<laughs>
ไม่ใช่เราอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 นึกออกนึกออก
มันแบบเออ
แต่ว่าเราเห็นอยู่ด้วยกันแล้วมันก็เหมือนกับ blend in กันได้นะมันก็ดูเหมือน
อือฮึใช่คือแต่ละคนก็มีมีนิสัยมีบุคลิกเป็นของตัวเองอยู่แล้วว่ามันก็เลยแบบ
อืม ทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกันอยู่ใช่ป่ะ
mix and match <laughs> ใช่
ยังเจอกันอยู่เรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนเป็นไงบ้างฮะ
สบายดีสบายดีกันทุกคน
ไม่ดี
คุณแม่เกิดอุบัติเหตุถ่านมันระเบิดใส่หน้า มันจะมีอยู่ภาพหนึ่งที่หกปีผ่านไปก็ยังไม่ไปถึงไหนเลยขี้เกียจทำแล้วอ่ะ
เออ มีอะไรที่อยากทำแล้วยังไม่ได้ทำอีกบ้างป่ะฮะ ผมไม่ได้หมายถึงงานในวงการบันเทิงนะ ผมหมายถึงทั่วๆไปในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ในวงการบันเทิงคงทำมาหมดแล้วอะ ใช่ป่ะ
<laughs> ถูกต้อง
เออ
<laughs> เป็นพิธีกรกันแล้ว เล่นละครกันแล้ว เล่นหนังกันแล้ว ถ่ายโฆษณากันแล้ว ถ่ายแบบกันแล้ว เดินแบบกันแล้ว คือทำ
อืม หมดแล้วอ่ะอืม
พิธีกรกันแล้วทำหมดแล้ว ทำหมดแล้ว ก็ เอิ่มจริงๆแล้วเนี่ยช่วงช่วงนี้ก็คิดคิดอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะเราก็ควรที่จะมีแบบกิจการเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
กิจการเหรอ
ใช่ก็ควรที่จะมีบ้าง เพราะว่าแบบคืองานทางด้านนี้มันก็ไม่ใช่ว่าจะแบบ ชัวร์อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันก็จะมีน้องๆใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะมี เอ่อมันก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าเราควรที่จะมีอะไรที่มันเป็นแบบ เป็นที่รองรับ สำหรับเวลาที่สมมติเราไม่มีงานทางด้านวงการอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คิดอะไรฮะคิดจะทำอะไร
ยังไม่รู้เลยแต่ว่า
หลงเปี๊ยะไม่ได้นะป่าที่เขาทำแล้ว
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
ต้องมีอะไรอีกอะ
ก็ไม่รู้คือแบบมันจะต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับอะไรที่สวยๆงามๆอะแต่คือไม่
อ่า
คือถ้าถามว่าเป็นแบบพวกคลินิก เสริมความงามอะไรอย่างเงี้ยคงคงไม่ใช่ทางด้านนั้นนะแต่ก็ ยังไม่รู้อ่ะจะต้องเป็นอะไรที่อะไรที่แบบเป็นเป็น
อาจจะเป็น product
art art อะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงกับ product อะไรพวกเนี้ยค่ะ แต่ก็คือแบบเป็นอะไรที่ ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบ ความ art ของเราอะไรประมาณเนี้ยเพราะเป็นเป็นคนที่ art
ยังไง วะ
art art ไม่
ครีมทาหน้าแล้วอาร์ตเนี่ยมันยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ครีมทาหน้าค่ะไม่ไม่ไม่คือแบบไม่คือไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าจะทำเป็นแบบพวก
อ๋อผมนึกไม่ออกอ่ะ
อะไรที่เกี่ยวกับ beauty แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่อะไรที่มันสวยๆงามๆอาจจะแบบ
อ๋อ เครื่องประดับ
อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คือแบบยังไม่รู้เลยว่าแบบเอ๊ะเราเราเราจะใช้แบบว่าความ artist ของเราในในแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม ก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง
ครับอ่ะมาพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายบ้างดีกว่า
อืมฮึ
มีทิปอะไรเจ๋งๆที่จะแนะนำคนทางบ้านบ้างไหมฮะที่แบบว่า
จริงๆแล้วนี่คือแบบมันก็ไม่ได้ยากนะ มันก็แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน มันไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นเป็นการเล่นกล้ามหรือจะเป็นพิลาทิสหรือจะเป็น เอ่อโยคะหรืออะไรก็แล้วแต่คือเลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วคิดว่าเหมาะสำหรับร่างกายของตัวเอง คือแคทอาจจะแนะนำว่าโอเคเฮ้ยเพาะกายเล่นกล้าม แต่บางคนเฮ้ยไม่เอาอะไม่อยากจะให้มีกล้ามไม่อยากจะให้แบบ อะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะให้แบบผอมลงอะไรอย่างเงี้ยก็ อย่างที่บอกมันก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนคือชอบแบบไหนใช่ค่ะ
อยากเล่นยังไง
แต่ก็คือ ถามว่ามีความขี้เกียจมันมันมีอยู่แล้ว แต่คือถ้าเราไม่ทำก็ไม่มีใครทำให้เราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือเราก็ต้อง
อืม
เราต้องมีวินัย เราจะต้องมีความขยันแค่แบบ ห้านาทีสิบนาทีแรกแล้วหลังจากนั้นมันก็จะโอเคละคือแบบช่วงแรกๆมันก็จะแบบพอไปถึงแบบไม่อยากเล่นละ
อืม อ่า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 
ขี้เกียจอะแต่พอเราเริ่มเข้าเล่นแบบประมาณห้านาทีสิบนาทีก็
มันไปเอง
มันก็จะไปเองแล้วมันก็จะสนุกพอเราได้เหงื่อเราได้ออกกำลังกายเราจะมีความรู้สึกภูมิใจในตัวเองว่าเฮ้ยฉันออกกำลังกายแล้วได้เหงื่อแล้วได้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 เผาผลาญแคลอรี่ในร่างกายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบพอ
อ่านึกออก มัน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 เหมือนกับแบบเหมือนทำความสะอาดบ้านเหมือนกันเนาะ
อืมใช่
พอเริ่มทำแล้วมันก็จะไปเรื่อยๆอ่ะมันสนุกแต่ตอนแรกจะขี้เกียจมากเลย
ใช่ ใช่ จริงไม่แล้วพอเราเริ่มเห็นผลกับสิ่งที่เราทำแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น
อืม
incentive มันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ผลละเฮ้ยเริ่มเห็นกล้ามเนื้อเฮ้ยเริ่มผอมละอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็จะมันก็จะรู้สึกว่าเออถ้าอย่างนั้นอย่าหยุดทำทำอีกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ชอบขนาดไหนฮะกับการออกกำลังกาย
ช่วงนี้ออกเกือบทุกวันเลยค่ะ
นี่ไม่ได้ทำก็หงุดหงิดเลย
อืมคือมีความรู้สึกว่าถ้าไม่เล่นมันก็จะมีความรู้สึก
ทีเหมือนกัน
เอ๊ะวันนี้ขาดไป วันนี้ไม่ได้เผาผลาญแคลอรี่สักเท่าไหร่อะไร
วันหนึ่งต้องอาทิตย์หนึ่งต้องมี สี่วันเป็นอย่างต่ำใช่ไหมครับ
ใช่ สี่ห้าวันเลยค่ะ
และกิจกรรมอะไรที่ชอบที่สุดอ่ะ
ที่ผ่านมาก็มีหลายอย่างนะเมื่อก่อนก็โหนผ้าแล้วก็มี พิลาทิสแต่เออมีมีคนเขาจะเข้าใจผิดว่าที่แคทโหนผ้านี่คือโยคะ
อืม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่โยคะ fly โยคะ fly นี่คือจะติดจะติดพื้นอันนี้คือขึ้นไปสิบเมตรค่ะอันนี้คือเขาเรียกว่ากายกรรม
เออเออทำไมมันต้องโหนนะ
<laughs> คือคนก็จะแบบว่าอะไรนะคะ
ทำไมมันต้องขึ้นไปสูงอย่างนั้นนะครับ
มันคือกายกรรมมันไม่ใช่โยคะ คือมีแต่อุ้ยเห็นแคทเล่นพิลาทิสเห็นเล่นโยคะ
อ่า
fly ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ มันไม่ใช่โยคะ fly โยคะ fly คือแบบเพดานจะเตี้ยมาก
อืมอืม
แล้วก็แบบเราใช้ผ้าเพื่อเพื่อเล่น โยคะเราได้ยืดหยุ่นตัว แต่ที่แคทเล่นนี่คือเหมือนแบบละครสัตว์ประมาณนี้คือมันเป็นแบบ circus มันเป็นกายกรรมมันไม่ใช่โยคะไม่ใช่พิลาทิส
ทำไมถึงเลือกเล่นล่ะมันมัน
มีความรู้สึกว่าตัวเองยังแบบ ยังไม่ยังไม่สุดอะคือยังไม่ยังไม่ได้ทำอะไรที่เรา คืออยากหาอะไร ท้าทายกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคือแบบพอขึ้นคอนเสิร์ตอย่าง
อืม
Happy Face ก็มี
อืม
ก็พี่เล็กก็ถามว่าพี่เล็กบุษบาก็ถามว่าแค่อยากทำอะไรที่ไม่เคยทำก็เลยแบบพอเห็นเล้งเอ่อ Aerial Silk ก็เลยแบบ นี่ไง ทำได้ คือไม่เคยเล่นไม่เคยเรียน
เออ
แต่เชื่อว่าทำได้คือยังไงแค่ก็ทำได้เอาว่าทำได้แล้วกัน
อืม
ก็เลยแบบว่าจนแบบทุกคนยอมอะไรอย่างเงี้ยอยากทำอะไรให้แบบ พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยทำแล้วคิดแล้วคิดว่าทำได้คือแบบยังยังคิดอยู่ทุกวันนี้คือแบบว่าจะทำอะไรให้มันมันมันเกินโหนผ้า
เออ อ่า
ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะทำอะไร
นี่ยังไม่รู้ว่าจะหยุดที่ไหนเหมือนกันใช่ป่ะ
ไม่รู้
เออ
แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นอะไรที่แบบติดดินแล้วก็แบบสบายๆชิวๆที่ทุกคนทำได้ก็คือชอบวาดรูปชอบชอบ
อ๋อ
paint ชอบ paint รูปอือหือเป็นเป็นอ่าสี
สีน้ำอะไรเงี้ยเหรอครับ
อ่าเขาเรียกอะไรนะสีอะคริลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อสีคือ นี่ครับคุณผู้ชมครับก็คือแกลเลอรี่ย่อยๆนะฮะที่พี่แคทเอามาให้พวกเราได้ชมกันนะครับนี่คือผลงานที่เธอทำในเวลาว่าง
อืม
ไหนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าแต่ละรูปเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงเอาเริ่มจากรูปนี้ก่อนเลยก็แล้วกัน
จริงๆแล้วที่มาที่ไปของรูปซะส่วนใหญ่นี่คือมันมันตามอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างรูปนี้เนี่ยคือตอนที่คุณแม่เข้าโรงพยาบาล
ฮะ อืม
พอดีว่าคุณแม่เกิดอุบัติเหตุกับอ่ามันเป็นเครื่องฟอกอากาศที่แบบห้อยคออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ่านมันระเบิดใส่หน้า
อ่า
ก็เลยแบบว่าสารเคมีก็เข้าตาอะไรเงี้ยก็เลยแม่แม่ต้องพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลก็หลายวันอยู่ ก็เลยแบบเออก็ว่างเฝ้าแม่ก็แบบทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ตัดสินใจเพ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
รูปนี้ เอาแบบมาจากไหนครับ
คือส่วนใหญ่ก็จะดูในเน็ตอะไรอย่างเงี้ยอันไหนที่แบบมีความรู้สึกว่า
อันนี้รู้ไหมว่าจริงๆแล้วมันคือที่ไหนอ่ะ
ไม่ทราบ
อ๋อคือดูแล้วถูกใจ
คือดูแล้วชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลย ก็เลยเพ้นตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนทุกรูปเลยค่ะมีความรู้สึกว่าเออ
เนี่ย
ชอบรูปนี้ก็เหมือนกันคือเป็นคนที่ชอบทะเล
อืม
ชอบชายหาดชอบทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
สวยดีนะนี่
วาดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่
อันนี้คือป่า เมืองไทยป่ะฮะ
ไม่ น่าจะใช่นะ <laughs> ไม่น่าจะใช่
อันนี้คือสอนตัวเองใช่ป่ะครับไม่ได้ไปเรียนที่ไหนใช่ป่ะ
<laughs> ใช่ค่ะอืม
ใช้เวลาแต่ละชิ้นนานไหม
เออแล้วแต่ค่ะคือมันมันมันแล้วแต่อารมณ์ด้วยคือถ้าเกิดว่ามีความรู้สึกว่า เพ้นไปเรื่อยๆเพ้นได้เรื่อยๆก็ก็วันเดียวก็ก็ทำเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือแบบบางครั้งก็เพ้นเพ้นไป โอเค ไม่มีอารมณ์ทำละจบวาง
อ่า
แล้วค่อยกลับมาทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีอยู่ภาพหนึ่งที่หกปีผ่านไปก็ยังไม่ไปถึงไหนเลย
วันนี้ไม่ได้เอามาใช่ไหม
ไม่ไม่ได้เอามาค่ะคือมันมัน
เออเออทำไมอ่ะ
มันเป็นแบบมันเป็นมันเป็นภาพอ่าหิมะแล้วก็มีต้นไม้แบบเยอะมากแล้วก็มีเป็นเป็น log house
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเป็นบ้านไม้อะไรอย่างเงี้ย คือสเกลมันผิดไปนิดนึง ก็เลยแบบ ไม่รู้จะแก้ไขยังไงแล้วถึงจะแก้ไขก็มีความรู้สึกว่ามัน นี่ ผิดไปแล้วแล้วก็แบบคือถามว่าแก้ได้ไหมแก้ได้แต่มันเป็นภาพที่แบบ ขี้เกียจทำแล้วอ่ะ
เออ
<laughs> คือขี้เกียจทำแล้วอ่ะก็เก็บไว้ก่อนเผื่อแบบเผื่อแบบเออ
แต่ก็เก็บเอาไว้ก่อน
เออลองกลับมาทำซิอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออก็ก็ยังทิ้งไว้อย่างนั้นจนแบบว่าทำภาพอื่นๆเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็กลับไปที่ภาพนั้น
อ่าอ่าอ่า
เอาไว้ก่อน <laughs> ค่อยท
รูปนั้นก็สวยนะที่เป็นหิมะนะฮะ
ำรูปนี้ใช่ค่ะก็เป็นก็เป็นหนึ่งในเกือบเกือบสุดท้ายมั้งที่ทำ
สวยมาก
ก็แบบละเอียดมาก
ส่วนใหญ่ที่เอามาวันนี้ปีสิบเอ็ดหมดเลยนะ
ใช่ค่ะก็เป็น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 ช่วงซึมเศร้า
สี่ปี เออช่วงนั้น
<laughs> เป็นช่วงรู้สึกตัวสูงมากๆมันก็รู้สึกแบบมีรูปสองรูปนี้เล็กๆก็แบบว่ามีครั้งคือเออไหนลองทำรูปเล็กๆซิทำแบบ
ช่วงนั้นมีมีมีอะไรเข้ามาเยอะใช่ไหมครับ อ่ามีรูปเล็ก อ่า
ทำเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ละเอียด <laughs> คือทำไปเรื่อยๆ
อืมอืมอืม ใช่
อืม
ไม่เคยจัดแสดง
ไม่ค่ะ
ไม่ลองเหรอ
มันมีอยู่แค่นี้เองอ่ะมันน้อยมากเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆแล้วก็มีปัก cross stitch ด้วย
อ๋อ พูดถึงอันนี้มั่ง ไม่ อันนี้นี่มันแทบจะต้อง
คอสติชมาก่อน
เออเออใช้เวลาเยอะมากเลยนะเนี่ย
<laughs> ใช้เวลานานมาก
ทีนี้ ก็คือรูป
สูงสุด
อันนี้คือคือดอกแคทลียาป่ะฮะ
เป็นดอกกล้วยไม้ไม่ใช่อะค่ะไม่ใช่
เขาเรียก ไม่ใช่ใช่ป่ะฮะ ยากเนอะแต่แบบเนี้ยพุทธเคยเห็นคือเขาจะมีแบบใช่ป่ะ
ใช่ค่ะแล้วเราก็ทำตามสีใช่
แล้วก็จะมีเบอร์ให้เรา อืม
แต่ก็ผิดได้เหมือนกันนะเพราะว่าก็อีกก็มีอีกภาพหนึ่งที่ผิดเหมือนกันแล้วแบบผิดเยอะมากก็เลยแบบทิ้ง
เหรอ อ่ะ ในนี้ชอบชิ้นไหนมากที่สุดครับ
<laughs> ถ้าละเอียดสุดแล้วแบบใช้เวลานานสุดก็น่าจะภาพนี้
อ
น่าจะภาพนี้เพราะละเอียดมาก
ืม จริง
ละเอียดมากๆคือแบบไร้สีคือแบบมีความรู้สึกว่าแบบจะต้องมีอะไรที่จะต้องเติมเรื่อยๆอะค่ะ
อ่ะโอเควันนี้หมดเวลาลงแล้วนะพี่แคท
<laughs> จ้า
ฝากงานตัวเองหน่อยเถอะ
ก็ แน่ๆก็ ผลงานเพลงมีแน่ๆเพราะว่าแบบแฟนๆเขาก็เรียกร้องมันมานานแล้วเหมือนกันก็ตอนนี้กำลังกำลังคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีละครเวทีภายในปีนี้ละครโทรทัศน์ก็มีแน่ๆไม่ทิ้งอะค่ะยังไงก็ฝากด้วยกันแล้วกันแล้วก็ฝากขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ติดตามแคปมาโดยตลอดแล้วก็เป็นกำลังใจให้แคปมาโดยตลอดด้วยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ อืม โอเคแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แคทมากที่ให้เกียรตินะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ วันนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะก็คงจะได้รู้จักเธอไปอีก step หนึ่งนะฮะกับ มุม dark เหรอเขาเรียกว่าอะไร
มุมดาว
มุมส่วนตัวของเธอนะครับแล้วก็แหมได้มาเปิดเผยกันที่นี่นะฮะแล้วก็ได้คุยกันผมก็คิดว่าก็น่าจะมีประโยชน์นะครับเพราะจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วคนเราเนี่ยมันก็ต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะนี่ก็เป็นอีกทางออกนึงนั่นแหละถ้าเกิดสมมุติว่าเราวิ่งไปเจอปัญหาหรือว่าไปเจอกับอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจจริงๆมีสตินิ่งๆทำอย่างที่แคทเขาเนี่ยผมว่าก็ไม่เลวนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะครับที่ติดตามรายการของเรามาตั้งแต่ต้นจนจบวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ถูกค่ะ